ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากัน หลับตา เบาเบา พอสบายสบาย หลับตาเบาเบา พอสบายสบาย ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง แล้วก็หยุดใจไปที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับเหนือสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือ ให้ตรึกนึกถึงดวงใส หยุดอยู่ในกลางดวงใสใส หรือตรึกนึกถึงพระแก้วใสใส หยุด อยู่ในกลาง พระแก้วใสใส อย่างสบายสบาย ค่อยๆประคองใจ ให้หยุดให้นิ่ง ให้ใจใสๆ แล้วก็ประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมาอรหังเรื่อยไปเลย ประคองใจให้หยุดให้นิ่งนิ่งให้ใจใสๆ อาทิตย์หนึ่งเราก็มาชุมนุมกันครั้งหนึ่ง จะได้มานั่ง สมาธิเจริญภาวนาพร้อมๆกัน ส่วนวันอื่นๆแล้วก็ปฏิบัติกันที่บ้านเรา ทำให้สม่ำเสมอกันไปทุกๆวัน การเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวเนี่ย มีความสำคัญเป็นอย่างมาก สำหรับตัวเราทีเดียว เพื่อเราจะได้มีที่พึ่งที่ระลึก ภายในตัวของเรา ที่จะทำให้เรามีความรู้สึกอบอุ่นใจ ปลอดภัย ใจของเราก็จะมีที่ตั้งมั่น จะหยุดจะนิ่งอยู่ภายในอย่างนั้นแหละ จะตั้งมั่น ใจจะใส บาปอกุศลกรรมก็จะไม่ได้ช่อง ต้องฝึกทุกวันนะลูกนะ ฝึกให้หยุดให้นิ่งนิ่ง ฝึกมันเรื่อยไป วันนี้ทำไม่ได้ พรุ่งนี้ทำใหม่ สักวันหนึ่งเราจะต้องเข้าถึงกันอย่างแน่นอน ถ้าใจหยุดนิ่งเข้าถึงพระรัตนตรัยได้แล้วเนี่ย อยู่ตรงไหนก็ได้ของโลก ชีวิตมันก็อบอุ่น ไร้กังวล มีความรู้สึกปลอดภัย ในภัยต่างๆนะ เพราะว่ามีความสุขอยู่ภายใน ใจมันจะใสๆ มีปิติ มีความเบิกบาน และอานุภาพของพระรัตนตรัยก็จะได้คุ้มครองเรา ให้ปลอดจากภัยทั้งปวง แม้มีวิบากกรรมหนักมา ติดมาในอดีต มันก็จะหนักก็จะเป็นเบา เบาก็จะหาย ถ้าหมดอายุไขก็ไปดี ถ้าเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวเนี่ย ใจเราผูกพันไว้กับดุสิตบุรี วงบุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ ก็จะแวบไปตรงนั้นแหละ จะไม่ไปที่อื่นเลย แล้วก็จะเดินทางออกจากกายมนุษย์ ด้วยใจที่สะอาดบริสุทธิ์ มีปิติ มีความสุข มีความเบิกบาน ไม่หวาดหวั่นในมรณะภัยเลย จะออกจากกายมนุษย์ไปอย่างสง่างามทีเดียว นี่เป็นสิ่งที่เราจะต้อง เตรียมตัวเตรียมใจของเราเอาไว้เสมอ เพราะฉะนั้นหลับตาลืมตาก็จะต้องให้ได้อย่างน้อย ก็มีดวงธรรมใสๆ ชัดใสแจ่มอยู่ภายใน หลับตาก็เห็น ลืมตาก็เห็น นั่งนอนยืนเดินพอนึกอะไรก็เห็นตลอดเวลา อย่างน้อยก็ต้องได้อย่างนี้ หรือเห็นองค์พระใสๆอยู่ภายใน จนกระทั่งเป็นหนึ่งเดียวกันกับองค์พระ ทั้งหลับตาแล้วก็ ลืมตาเลยจ้ะ เราจะหลับเป็นสุข ตื่นเป็นสุข นั่งนอนยืนเดินเป็นสุข จะทำภารกิจอะไรต่างๆมันก็มีความสุข มีความเบิกบาน เพราะพระอยู่ในตัวเรา เราเป็นพระ เราอยู่ในองค์พระ องค์พระครอบเราอะไรอย่างนั้นแหละ ก็ต้องฝึกกันเอาไว้ให้ได้กันทุกๆวัน ใจมันอยู่ตรงเนี้ย ให้ตั้งมั่นกัน เพราะฉะนั้นต้องทำให้ได้ทุกวันอย่าให้ขาดและไม่แต่เพียงวันเดียว บุญก็จะเกิดขึ้นกับตัวเราอย่างต่อเนื่อง ไม่ขาดตอนเลยบุญที่เกิดจากการเจริญภาวนา แล้วก็จะเป็นฐานรองรับ บุญอย่างอื่นได้ ดีกว่า ยิ่งกว่า ใจที่ฟุ้ง ไปคิดเรื่องอื่น ทำ โดยปัจจัยน้อยก็จะได้บุญมาก ทำโดยปัจจัยมากกับบุญเป็นทับทวี หนักยิ่งขึ้นไปเลย เพราะนั้นการเข้าถึงพระรัตนตรัยนี่สำคัญ สำคัญมากๆเลย ดังนั้นอย่าท้อ อย่าเกียจคร้านในการทำความเพียร ฝึกมันไปทุกวัน ปฏิบัติไป มีเวล่ำเวลาอยู่ที่ตรงไหน จะกี่นาทีก็แล้วแต่มันระลึกนึกถึง พระภายในหรือดวงธรรมภายใน ตามการบ้านที่ให้ไว้ในโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิญญาณนั่นแหละ ทีนี้ที่มันยากอย่างที่พูดซ้ำๆบ่อยๆก็คือ ตอนช่วงหยุดแรกตอนนั้น ว่าจะทำอย่างไรใจถึงจะหยุดนิ่งได้ เพราะใจน่ะมันคุ้นเคย ในการส่งออกไปนอกตัว ไปติดในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ คนสัตว์สิ่งของ สิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตธุรกิจการงานบ้านช่องอะไรอย่างนั้นเป็นต้น จนมันคุ้นเคยแล้วก็ชิน ใจมันก็จะแวบไปอย่างนั้น มันยากตอนที่เราจะดึงกลับมา อยู่ภายใน ที่ตั้งดั้งเดิมของใจเรา ยากในตอนแรกๆ เมื่อเราฝึกกันไปเรื่อยๆ ประคองใจไป ตามหลักวิชา ให้มีสติ มีความสบาย สม่ำเสมอต่อเนื่อง แล้วก็หมั่นสังเกต อย่างเนี้ยบ่อยๆทุกวัน วันไหนเรานั่งได้ดี ก็จำวิธีการเอาไว้ จำรอยนั้นเอาไว้นะ พอถึงเวลาเรามานั่งทีก็ ใจก็จะได้แล่นไปสู่ตรงนั้นเลย ไม่ต้องมาเริ่มต้นใหม่ เหมือนเมื่อวานนี่มี มีผู้มีบุญที่เขาปฏิบัติธรรมสม่ำเสมอ ก็มาเล่าให้ฟัง ว่า เดี๋ยวนี้ไม่ต้องภาวนาสัมมาอรหังเลย พอหลับตาใจมันก็ไปอยู่ ที่ศูนย์กลางกายแล้ว เห็นเพชรใสๆอยู่ภายใน นั่นแหละเขาทำจนชำนาญแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็จะคุ้น คำภาวนามันก็ไม่จำเป็นจะต้องเอามาใช้ นี่คือรางวัลสำหรับผู้ที่มีความเพียรกัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆ หยุดใจให้นิ่งๆ นุ่มๆ ละมุนละไม ให้ใจใสๆ เดี๋ยวความสว่างมันจะเกิดขึ้นเอง เมื่อใจกับศูนย์กลางกายเนี่ยมันเป็นหนึ่งเดียวกัน ความสว่างมันก็จะเกิด เป็นความสว่างที่เจิดจ้าทีเดียวแหละ เจิดจ้ากว่าดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน มาพร้อมกับความสุข ความสะอาดของใจ ความตั้งมั่น เป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่ไม่มีอะไรมาเสมอเหมือนได้นะ และหลังจากนั้นมันก็จะเห็นสิ่งที่มีอยู่ในตน เห็นดวงธรรมใสๆ อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน หรือโตแต่กับฟองไข่แดง ของไก่มั่ง หรือใหญ่กว่านั้น ตามแต่กำลังบารมีของแต่ละคนน่ะ ที่ไม่เท่ากัน แต่ทั้งหมดนั่นคือ ปฐมมรรค จุดเริ่มต้นไปสู่อายตนะนิพพาน หรือที่เรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนา สติปัฏฐาน เป็นดวงธรรมใสๆ สว่างอย่างนี้ก็มั่นใจได้ว่าปิดประตูอบายภูมิ เปิดประตูสวรรค์ แล้วเมื่อใจเราน้อมไปดุสิตบุรีวงบุญวิเศษ เขตบรมโพธิสัตว์มันก็ง่าย อยู่ในวิสัยที่เป็นไปได้ เนี่ยดวงธรรมจะเกิดขึ้น ที่กลางกาย จะใส สะอาดจะบริสุทธิ์ ใจจะนิ่งตั้งมั่น เบิกบานอยู่ภายใน แล้วมันก็จะเคลื่อนเข้าไปข้างในนะเคลื่อนเข้าไปเอง ขยาย เข้าไปถึงดวงธรรมถัดๆไป คือดวงศีล ดวงสมาธิดวงปัญญาดวงวิมุตติ แล้วก็ดวงวิมุตติญาณทัศนะ เป็นดวงธรรมใสๆเกิดขึ้นซ้อนๆกัน อยู่ภายใน จะซ้อนกันอยู่ แล้วก็จะเข้าถึงกายมนุษย์ละเอียด เห็นตัวเอง ชัดใสแจ่มทีเดียว กระจ่างอยู่ที่กลางกาย เป็นตัวของเราเอง อยู่ในอริยบทเจริญสมาธิภาวนา อยู่ในวัยเจริญ สดใส ท่านหญิงก็จะเหมือนกับท่านหญิง ท่านชายก็จะเหมือนกับท่านชาย ใจก็จะอยู่ตรงนั้นแหละ อยู่ที่เดิมที่เดียว แล้วก็จะเคลื่อนกันไปเรื่อยๆ ไปถึงกายทิพย์ หยาบละเอียด กายรูปภพหยาบละเอียด กายอรูปภพหยาบละเอียด กายธรรมโคตภูหยาบละเอียด กายธรรมพระโสดาบันหยาบละเอียด กายธรรมพระสกิทาคามี หยาบละเอียด กายธรรมพระอนาคามีหยาบละเอียด และก็กายธรรมพระอรหันต์หยาบละเอียด ซึ่งเป็นกายในกายที่ซ้อนๆกันอยู่ภายใน ที่มีอยู่ในตัวของเรา กายเป้าหมายคือกายธรรมรหัตผล หน้าตักยี่สิบวา สูงยี่สิบวา นั่นแหละคือกายเป้าหมาย เป็นกายที่จะหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งหลาย หลุดพ้นจากกฎแห่งกรรม วิบากกรรมวิบากมา หลุดไปเลย ทั้งหมดมีอยู่ในตัวของเรานี่แหละ ทีนี้เมื่อเราว่าทราบว่ามันมีอยู่ในตัวเนี่ยเราก็ ต้องหมั่นฝึกขึ้นไปเรื่อยๆพระพุทธศาสนาก็เริ่มต้นที่กายธรรมกายธรรมคือตัวพุทธรัตนะนั่นแหละ เกศดอกบัวตูม เหมือนดอกบัวสัตบงกฎ ไม่ใหญ่ไม่เล็ก ตั้งอยู่บนจอมกระหม่อม บนพระเศียร ที่มี เส้นประสกและเส้นผม ขดเวียนเป็นทักษิณาวัตรหมุนขวา ตามเข็มนาฬิกา เรียงรายอย่างเป็นระเบียบใส ตั้งอยู่ บนพระวรกาย ของพุทธรัตนะนั่นแหละ ที่ตั้งตรง ในอริยบท เจริญสมาธิภาวนา กายนี่แหละเรียกว่าพุทธรัตนะ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว ที่ ใสเป็นเพชรใสเป็นแก้ว หรือใสเกินความใส ใดๆในโลกนั่นแหละ ที่เป็นผู้รู้ก็เพราะว่าเห็นแจ้ง โดยธรรมจักขุ เห็นได้รอบทิศ ในเวลาเดียวกัน นั่นคือ พุทธรัตนะ เห็นหนึ่งไหนก็รู้แจ้งถึงนั่น จักขุญาณปัญญาวิชาแสงสว่าง ก็จะรวมประชุมกันอยู่ที่ กายธรรม ตั้งแต่โคตภูเรื่อยไป แล้วก็ จักขุญาณปัญญาวิชาแสงสว่างก็จะขยายกันไปตามส่วน เมื่อเข้าถึงกายธรรมโสดาบัน พระสกทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์ ก็จะขยายส่วนกันออกไป กายธรรมนั่นแหละคือที่พึ่งที่ระลึกของเรา มีอยู่ในตัวของเรา ทุกคนเลย เพราะฉะนั้นต้องพยายาม ปฏิบัติให้เข้าถึงให้ได้ ดังนั้นตอนนี้เราก็หยุดใจนิ่งๆอย่างสบายๆฝึกกันไป จนกว่าจะถึงเวลาควรเราก็จะได้ มาตั้งผังสำเร็จออกแบบชีวิตของเรา ไปในภพเบื้องหน้าที่เราจะต้องเกิดมาสร้างบารมี ไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ซึ่ง จะต้องมีอุปกรณ์ในการสร้างบารมีให้มากๆเพื่อเราจะได้สร้างบารมีได้อย่างสะดวกสบาย อย่างง่ายได้ เพราะหนทางหรือมโนปณิธานที่เราตั้งเอาไว้นั้นมันสูง สูงสุด จะต้องมีบุญมีบารมีมากๆจะมีมากมันก็ต้องสร้างมาก จะสร้างได้มากก็ต้องมีอุปกรณ์ ในการสร้างบารมีให้มันพร้อม ในทุกๆด้าน เราก็จะมาตั้งผังสำเร็จตอนที่ใจใสๆกัน โดยการอธิษฐานจิตของเรา แล้วก็ จะได้ รวมใจกันอุทิศ บุญกุศลไปยังบรรพบุรุษบุพการี ญาติสนิทมิตรสหายและสัมพันธชนที่ละโลกไปแล้ว จะไปอยู่ในภพภูมิใดก็ตามเนี่ย เราก็ จะอุทิศบุญไปให้ท่านเหล่านั้น รวมทั้ง คู่กรรมคู่เวรของเรา ที่เราเคยไปเบียดเบียนเขาด้วยกายวาจาใจ ในยามที่อกุศลก็สิงจิต ให้กระทำความผิดด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ และก็มีวิบากกรรมติดตัวเรามา เป็นอุปสรรคของชีวิตนี้นะ ให้เป็นอโหสิกรรมกันไป หนักเป็นเบาเบาเป็นหาย เราจะได้สร้างบารมีได้อย่างสะดวกสบาย อย่างไม่มีเวรไม่มีภัยกับผู้ใดทั้งสิ้น แล้วก็จะได้แผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งปวง รวมทั้งอธิษฐานจิตเอาบุญนี้นะ มาเชื่อมสายสมบัติในปัจจุบันเนี่ย ให้เราได้ประกอบธุรกิจการงานให้ราบรื่น จะได้เอาทรัพย์นั้นมาสร้างบารมีต่อไป เป็นบุญต่อบุญสมบัติต่อสมบัติกัน เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ก็หยุดใจนิ่งๆกันไป ทุกๆคน ต่างคนต่างทำกันไปเงียบๆ ก่อนนี้เราก็นึกถึงบุญอธิษฐานจิตให้ดีทีเดียว บุญทุกบุญที่เราทำผ่านมาจนถึงวันนี้นะ เราก็อธิษฐานเป็นผังสำเร็จติดไปในภพเบื้องหน้า ให้เราสมบูรณ์ไปด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพาน วิชาธรรมกาย เกิดมาก็ให้ระลึกชาติได้ เห็นธรรมะกันตั้งแต่ยังเยาว์วัย สร้างบารมีก็เรื่อยไป จนกระทั่งหมดอายุไข ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม ให้เราได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้เกิดในครอบครัวธรรมกาย ที่เป็นสัมมาทิฏฐิ มีสิ่งแวดล้อมเกื้อหนุนต่อการสร้างบารมีของเรา ใครจะเข้าใกล้ก็ให้เป็นบัณฑิตเป็นนักปราชญ์ คนภัยคนพาลก็ให้ห่างไกล ยุคไหนเรามาสร้างบารมีก็ให้ยุคนั้นเนี่ย บ้านเมืองอยู่เย็นเป็นสุขปราศจากศึกเสือเหนือใต้ ให้เราจะได้สร้างบารมีได้อย่างสะดวกสบายอย่างง่ายดาย ในร่มเงาพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ให้เราได้มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง ติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม ให้ได้ใช้ทรัพย์นี้เป็นไปเพื่อการสร้างบารมี อย่าได้ใช้ทรัพย์ไปในทางที่ไม่เป็นประโยชน์หรือเป็นโทษ กับชีวิตเลย เมื่อสั่งสมบุญ ก็ขอให้มีจิตใจปลื้มปิติทั้งสามการ ก่อนทำกำลังทำและหลังจากทำไปแล้ว อย่าได้มีความตระหนี่หรือเสียดายแม้แต่นิดเดียวเลย มีแต่ความปลื้มปิติเบิกบาน ในการสร้างมหาทานบารมี และให้เราได้ส่งเสริมสนับสนุน พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเลย แล้วก็อธิษฐานเอา ในอย่างน้อยก็อย่างเนี้ย นอกนั้นเราจะอธิษฐานอะไรเพิ่มเติมก็เอา ปัจจุบันในชาตินี้เรายังสร้างบารมีอยู่ ก็ให้บุญนี้ไปเชื่อมโยงสายสมบัติ ให้เราได้ มาประกอบธุรกิจการงานไปแต่ความเจริญรุ่งเรือง ที่เป็นสัมมาอาชีวะ ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงาม เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพุทธศาสนาวิชาธรรมกายเป็นต้น ใครเจ็บป่วยไข้ก็ขอให้บุญนี้ ไปตัดรอนวิบากกรรม ให้หนักเป็นเบาเบาเป็นหาย และเรามีข้อบกพร่องอะไร ในปัจจุบันชาตินี้เราก็อธิษฐาน เอาบุญนี้ช่วยแก้ไขข้อบกพร่อง และก็อุทิศบุญนี้ให้แก่ บรรพบุรุษบุพการีญาติสนิทมิตรสหาย สัมพันธชน รวมทั้งคู่กรรมคู่เวรทั้งหลายเหล่านั้นด้วย และก็แผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งปวง